มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กสทช.ตรวจสอบ 3 ค่ายมือถือ ด่วน กสทช.เรียก 3 ค่ายมือถือเข้าตรวจสอบการลงทะเบียนคนละครึ่ง เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2564 สำนักงานกสทช.เชิญค่ายมือถือหลัก 3 ค่าย มาให้ข้อมูลการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 รอบเก็บตก สืบเนื่องจากที่สำนักงานกสทช.ได้มีหนังสือกำชับโอเปอเรเตอร์ทุกราย เพิ่มขีดความสามารถ และกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซม และปรับปรุงแก้ไข โครงข่ายโทรคมนาคม อุปกรณ์ให้พร้อม รองรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา นายไตรรัตน์วิริยะศิริกุล รักษาการแทนเลขาธิการกสทช.เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการโทรคมนาคมที่รองรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 พบว่าค่ายมือถือทั้ง 3 ค่าย มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ครั้งนี้เป็นอย่างดี ทุกรายมีการตั้งวอลลุ่มเพื่อมอนิเตอร์กระบวนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกระบวนการในการจัดส่ง SMS และมีการเพิ่ม Capacity ของโครงข่าย เพื่อรองรับลงทะเบียนในครั้งนี้ไว้ โดยการลงทะเบียนรับสิทธิ์ครั้งนี้ โครงข่ายของแต่ละค่ายสามารถรองรับ และสามารถส่ง SMS ตอบกลับไปยังประชาชนสำเร็จ ครบหมดตามข้อมูลที่ทางระบบกรุงไทยส่งมา ซึ่งขีดความสามารถของโครงข่ายที่ทุกค่ายเตรียมไว้ เกินกว่าจำนวนข้อมูลที่ส่งเข้ามา โดยการลงทะเบียนครั้งนี้ใช้เวลาเพียง 9 นาที ก็ครบตามจำนวนสิทธิ์ 1,340,000 ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ